คุยกับคุณนิสงก่อนขออนุญาตเรียกคุณนิสงได้ใช่ไหมฮะ เป็นหอบหืดมานานเท่าไหร่แล้วช่วยเล่าอาการให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับสลามอะลัยกุมครับอะลัยกุมสลาม
สวัสดีค่ะอาจารย์และท่านผู้ที่มีเกียรติทุกๆท่าน ดิฉันชื่อนิสงค่ะมาจากจังหวัดยะลาค่ะ
ครับผม เป็นหอบหืดมานานหรือยังครับ
เป็นหอบหืดนี่ตั้งแต่อายุดิฉัน35 ปี ปัจจุบันดิฉันอายุ45 ปีเป็นมา10 ปีแล้ว
เป็นมา10 ปี
ค่ะ
เจออะไรถึงจะมีอาการหอบหืดขึ้นนะครับ
เมื่อดิฉัน ได้อยู่กับฝุ่น ดิฉันกวาดขยะอะไรแบบนี้
ครับ
พอกลางคืนดิฉันนอนไม่ได้เลยหอบค่ะ
แล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
หอบหายใจไม่ออกแน่นอกค่ะ
แน่นหน้าอก
ค่ะ
แล้วตอนนั้นทำยังไงครับเวลาที่มีพอเจอฝุ่นมากๆ
ดิฉันก็อยู่กับยาตลอดอีกค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอก
ให้กินยาแล้วก็
ทานแต่ยาอย่างเดียวเลย
ทานแต่ยาค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นิดนึงครับว่า
ค่ะ
โรคภูมิแพ้อย่างที่บอกอย่างคุณนิสงเนี่ยเป็นทั้งฝุ่นแล้วก็เป็นทั้งอาหาร ควรจะทำตัวยังไงนอกจากการดูแลตัวเองไม่ไปทานไม่ไปเจอสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแพ้ครับ
คือในทางการแพทย์เนี่ยนะคะหมอก็จะบอกว่าคุณแพ้อะไรคุณต้องเลี่ยงสิ่งนั้น
ครับ
แต่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราอยู่มาทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงหมายถึงอะไรก็คือระบบภูมิคุ้มกันทำงาน อย่างปกติถูกไหมคะ
อืม ครับ
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ปกติเราก็จะไม่แพ้อะไรใช่ไหมคะคนที่แพ้
โอ้โหยากอาจารย์
ก็คือคนที่ระบบทำงานของภูมิคุ้มกันเนี่ยผิดไปจากปกติ
อะไรจะบอกว่าภูมิคุ้มกันปกติอาจารย์
ภูมิคุ้มกันปกติก็คือว่ามันจะมีสภาวะสมดุลระหว่าง T helper cell ที่อาจารย์พิเชษฐ์พูดถึงเมื่อกี้
ครับ
คือ TH1 กับ TH2 นี่จะต้องอยู่ในสภาพสมดุลจะเห็นว่าอาจารย์บอกว่า TH1 ก็ยับยั้ง TH2 ได้
ครับ
TH2 ก็ยับยั้ง TH1 ได้แปลว่าอะไรแปลว่ามันพยายามให้ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุลเสมอถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสภาวะ ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเป็นปกติ สภาวะที่จะยับยั้งซึ่งกันและกันมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่มันจะเปลี่ยนไปเมื่อเราเจอสิ่งแปลกปลอม
ครับ
นะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ร่างกายต้องการให้ TH1 เพิ่มหรือต้องการให้ TH2 เพิ่ม
อืมฮึ
นะฮะแต่ว่าในสภาวะคนที่แพ้เนี่ยแปลว่า TH1 กับ TH2 เนี่ยไม่อาจจะยับยั้งซึ่งกันและกันมันอาจจะปล่อยให้บาง
ตัวใดตัวหนึ่งมากกว่า
ตัวใดตัวหนึ่งเด่นขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็จะก่อให้เกิดอาการต่างๆอย่างของคุณนิ
นิสง
สงนะคะอันนี้ก็แปลว่า TH2 หรือ TH2 เนี่ย เยอะกว่าปกติ
ครับ
ซึ่ง TH2 เนี่ยมันจะหลั่งสารออกมาที่ทำให้ก่อให้เกิดภูมิแพ้
อืม
นะคะมันจะไปกระตุ้น mast cell ให้หลั่งฮิสตามีนออกมา
ครับ
พอฮิสตามีนออกมาก็จะมีอาการแพ้อะไรต่างๆเกิดขึ้น
เช่นคัดจมูกน้ำหูน้ำตาไหล
น้ำมูกไหล น้ำมูก
อ่าฮะ
มีผื่นแพ้ขึ้นมาหายใจไม่ออก
หายใจไม่ อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรค
อันนี้ก็เป็นโรคภูมิแพ้ไงคะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค
อันนี้ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคค่ะ
เป็นความบกพร่อง
ค่ะ คือบางคนแพ้มากๆบางคนอาจจะแพ้บางอย่างเท่านั้นแต่บางคนแพ้แทบทุกอย่างเลยอาหารหลายๆอย่างก็แพ้นะคะ
ครับ อืมอืมซึ่งในตัวเราบางคนเนี่ยมีโรคภูมิแพ้อยู่แต่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
ก็มี
ค่ะ
นะฮะ
แต่ถ้าคนที่ไปเจอฝุ่นหรือไปกินอาหารทะเลไปอะไรแล้วไม่แพ้แปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขา ปกติ
ปกติ
ทั้ง TH1 TH2 เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะปรับแปลสภาพ
อืม
ไปตามภาวะที่ร่างกายได้รับได้แล้วก็ทำให้มันอยู่ในสภาวะสมดุล
ครับ ผมว่าในที่นี้คงมีน้อยนะฮะมีใครที่ภูมิคุ้มกันปกติมีไหมฮะ <laughs> ถ้ามีคงไม่มาฟังนะฮะ <laughs> อ๋ออาจารย์ปกติดีนะฮะเพราะรู้จัก balance นะฮะ TH1 และ TH2 ใช่ไหมฮะเอาล่ะครับเห็นบอกว่าไม่ใช่เรื่องของภูมิแพ้อย่างเดียวยังมีโรคกระเพาะด้วย มาคู่คู่กันเลยไหมฮะ มันมายังไงอันไหนมาก่อนมาหลังครับ
ดิฉันอยู่ๆก็กินอาหารไม่ตรงเวลา ดิฉันรู้สึกว่า
ครับ
เพราะดิฉันเป็นแม่ค้าไงตอนที่ดิฉันหิว
อืม
ฉันก็ทน
อ้าวหิวจะไปทนทำไมล่ะฮะ
ดิฉันทนเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะทาน
อ๋ออ่าฮะ
ค่ะพอนานๆแล้วก็เริ่มปวดท้องบีบท้องแสบท้อง
ครับ
พอกินแล้วเจ็บก็อาเจียนออก
อืม
เพราะไปพออยู่ไปหลายๆครั้งดิฉันก็ไปหาหมอที่คลินิก
ครับ
หมอก็บอกว่า ดิฉันเป็นกระเพาะ ต้องกินอาหารให้ตรงเวลาพยายามให้กินอาหารให้ตรงเวลา ก็อยู่ๆถ้าดิฉันกินอาหารไม่ตรงเวลาก็เป็นอีก
ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละเรื่อยๆจนกระทั่ง
รุนแรงแค่ไหนครับคุณหมอบอกไหมครับ
หมอไม่บอกค่ะ
หมอไม่ได้บอกแต่เวลาที่หิว พอ
พอไม่กินตรงเวลามันจะ
ไม่ ทานไม่ตรงแต่พอมีเวลาไปทานก็อาเจียนออกมา
เจ็บ อาเจียนออกมาค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าถึงขั้นอาเจียนก็ค่อนข้างรุนแรงอะนะฮะแปลว่ากระเพาะมันไม่สามารถรับอะไรได้แล้ว
อืมอืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทานรสจัดนี่ไม่ต้องพูดถึง
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่เลยไม่ได้
เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัด
เผ็ด อันนั้นก็เป็นอีกโรคหนึ่ง
อีกโรคหนึ่ง
เป็นโรคริดสีดวงค่ะ
อ๋อมีริดสีดวง
ริดสีดวงพอเวลาดิฉันกินของส้มของเปรี้ยวของเผ็ด
ครับครับ
ดิฉันพอเวลากินแล้วมันแสบ
อ่าเวลาถ่ายใช่ไหมฮะ
แสบ เวลาถ่ายนั้นแสบ
เออเออ
แล้ว แสบพอเวลาดิฉันไปถ่ายแล้วมันจะออกเลือดไง
โอ้เป็นมูกเลือดออกมา
ออกเลือด
ครับ
แต่ว่าถ่ายไม่ออกปวดบีบท้อง
ก็แสดงว่ามีการอั้
ค่ะ
นอุจจาระด้วยถูกไหมฮะ
เป็นคนถ่ายอุจจาระลำบากที่สุดเลย
โอ้อ่าฮะ
2-3 วันไม่ถ่ายทีหนึ่ง
โอ้โหเป็นผมนี่แย่เลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายโรคเหลือเกินนะฮะทั้งภูมิแพ้กระเพาะเอยเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้อีก
หลายโรค
อึดอัดแย่เลยนะฮะ เป็นมานานไหมฮะ
เป็นมาอันนี้5-6 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละดิฉันอยู่
ทำไมยังปล่อยไว้อยู่ตรงอย่างนี้ฮะ
นั่นแหละดิฉันก็กินยาตลอด แล้วแต่เขาแนะนำยาอะไรดิฉันกินทั้งนั้นเลย
ใช้วิธีทานยา สมุนไพรที่ไหนดีก็ไปหา
แล้ว หา
ยาฝรั่งที่ไหนดีก็ไป
ก็ไป
หมอที่ไหนเก่งก็หา
หา
โอ้แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ยานี่อยู่ในกระเป๋าตลอดเลย
พกทำไมฮะ กระเป๋าเขาเอาไว้ใส่เงินนะไม่ได้ใส่ยา
เพราะ ก็ยาก็ใส่เพราะดิฉันไม่ได้อยู่กับบ้านไงดิฉันเป็นแม่ค้าต่างประเทศมาเลเซียค่ะ
อ๋อข้ามไปมามาเลเซีย
ข้ามไปมาค่ะพอเวลาไปมานี่ก็ใส่ยาในกระเป๋าตลอด
อ่าฮะ ครับ
พอเวลาเจ็บนี่ไปไม่ได้เลยค่ะ
อืมไม่มีเวลาไปหาหมอด้วยสินะ
มัน ไปหาหมอ
ครับ
ถ้าเจ็บที่มาเลก็ไปหาหมอที่มาเล
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้คงต้องเอาเรื่องของ BIM ไปเล่าให้หมอมาเลฟังนะฮะอาจารย์อย่างอาการที่เป็นริดสีดวงนี้ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของเรื่องของ
<laughs>
TH1 และ 2 ด้วยไหมฮะ
จริงๆก็น่าจะเกี่ยวข้องอย่างเอาโรคกระเพาะก่อนก็แล้วกัน
ครับ
อย่างโรคกระเพาะนี่ก็น่าจะเกี่ยวข้องอะนะคะ นั่นก็คือมันอาจจะมีการหลั่งสารบางอย่างเพราะว่าทานอาหารไม่ตรงเวลาถูกไหมแล้วร่างกายก็หิวแล้วมันก็มีกรดหลั่งออกมานะคะซึ่ง ลำดับแรกเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ TH1 TH2 แต่ว่าพอเกิดการอักเสบอะไรต่อไปเนี่ยเริ่มเกี่ยวข้องแล้วล่ะ
ครับ
นะคะ แม้กระทั่ง ริดสีดวงทวาร อาจจะเป็นเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลาก็เลยทำให้ถ่ายไม่เป็นเวลาด้วย
อือฮึ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะ เราจะถือว่าการถ่ายปกติคือถ่ายวันละ2 ครั้ง
ครับ
แต่ถ้าใครถ่ายวันละครั้งก็ถือว่าปกติได้
ส่วนใหญ่จะเช้า
ค่ะตอนเช้า
จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าหลายๆวันเนี่ยอุจจาระมันจะแข็งเพราะมันจะถูกดึงน้ำออกไป
ครับ
ตอนนี้มันก็จะถ่ายลำบาก
อืม
ทีนี้ถ้าเราพยายามถ่ายมันก็จะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อทวารหนักนะฮะ
ครับ
พอมันระคายเคืองมากๆมันก็จะก่อให้เกิด แผลหรืออะไรขึ้นมาร่างกายก็จะสร้างอะไรขึ้นมาเป็นเนื้อติ่งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมอืม ครับครับ
อันนี้ก็กลายเป็นริดสีดวงขึ้นมา
อืม
ซึ่งริดสีดวงพวกนี้เราพบว่าหลอดเลือดดำเนี่ยจะมาที่นั่นด้วยหลอดเลือดดำมันจะโป่งออกและทำให้ก้อนเนี่ยใหญ่ขึ้น
ครับ
ถ้าเราเบ่งก้อนอุจจาระแข็งๆออกมาเนี่ยมันจะมากระทบแล้วมันก็จะทำให้หลอดเลือดตรงนั้นแตกมันก็เลยเป็นเลือดออกมา
อ่า ฉีกขาดก็จะมีเลือดออกมา
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เนื่องจาก Operation BIM เนี่ยมันควบคุม ภาวะ สมดุลของภูมิคุ้มกัน
ครับ
มันก็มีส่วนที่จะไปลดการอักเสบด้วย
อือฮึ
นะฮะซึ่งอันเนี้ยถ้าการอักเสบลดก้อนติ่งของริดสีดวงมันก็จะยุบ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะทำให้อาการดีขึ้น
ครับ
นะฮะหรือแม้กระทั่งแผลในกระเพาะอาหารอันนี้ก็เกิดจากการอักเสบเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะฮะถ้าลดการอักเสบได้มันก็จะหายนะฮะ
ครับ ได้รู้จักกับ BIM ได้ยังไงแล้วตอนนี้ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วแล้วขณะนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
เจอกับคุณเซ
ครับ
ก็แนะนำ
ครับ
ให้กิน BIM ดิฉันก็ กินเช้า2 เม็ด
ครับ
ก่อนนอน2 เม็ด
ครับ
จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ดิฉันกินได้8 ขวด
8 ขวด
8 ขวด
นะครับวันละสอง
ค่ะ วันละ2 เม็ดเช้า2 เม็ด
เช้าสองเย็นสอง
ก่อน ค่ะ
อ่าฮะ 4 เม็ดนะฮะ
4 เม็ด กินตั้งแต่ เดือนธันวาค่ะ
ครับ
จนถึงวันนี้8 ขวดเลยค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อาการของดิฉันที่ว่าหอบหืดที่ดิฉันนอนไม่ได้กลางคืนนั้นไม่มีแล้ว
อืม
ปกติดิฉันนอนหงายไม่ได้
ตอนนี้นอนกลางวันก็นอนแล้ว
กลางวันก็นอนหลับสบาย <laughs> กลางคืนก็นอนหลับสบายเหมือนอาหารทะเลที่ดิฉันกินไม่ได้เดี๋ยวนี้กินได้หมดเลยค่ะ
อ่า อ้าวทำไมหันมาทานได้เนี่ย
ไม่คันตาคันจมูกไม่บวมเลยค่ะ
โอ้โหกินเอากินเอาเลยสิตอนนี้
ค่ะ
ตามการอธิบายแนวใหม่
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เราพบจากห้องปฏิบัติการตอนนี้ ก็คือว่า BIM ที่คุณนิสงใช้เข้าไปนี่นะฮะ
ครับ
ก็คือไปลด TH2
อืม
นะฮะลดกิจกรรมของ T helper cell ชนิดที่2นะครับ
ครับ
วิธีการลดเนี่ยมันจะไปลดโดยตรงก็ได้นะครับหรือไปเพิ่ม TH1 ก็ได้
หนึ่ง อ่าฮะ
เพราะ TH1 มันจะไปกด TH2 ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ที่ผมบรรยายให้ฟังว่า TH2 เนี่ยคือต้นตอที่ทำให้เกิดอาการทั้งหลายแหล่ที่คุณนิสงพูดมาเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเกิดขึ้นจากต้นตอเดียวกันเลยคือ TH2 มีมากเกินไปนะครับทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่เราพบเมื่อกี้นี้ผมอธิบายแล้วว่าการทดสอบของ
ครับ
ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเพิ่ม TH1
อืม
2-3 เท่า
ครับ
เมื่อมันเพิ่ม TH1 มันก็ไปกด TH2
ครับ
นอกจากนี้แล้วมันยังลด TH2 โดยตรงด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปทำให้ความสมดุลเกิดขึ้นในร่างกายการปรับ
ครับ ผมถามอาจารย์
TH1 TH2 ก็เลยปรับอยู่ในสภาพสมดุลมา
คือทั้งสองปัจจัยมันมีส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการเสริมเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าห่วงแต่ทำงานนะครับ นะครับทานอาหารต้องเป็นเวลานะครับขับถ่ายเป็นเวลานะครับก็
ค่ะ
ขอให้หายดีนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิสงครับ